เจ้ากรรมนายเวรคืออะไร เมื่อเรารู้จักกรรมกันดีพอสมควรแล้ว ก็อยากอธิบายถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นส่วนสำคัญมากที่สุดในเรื่องของกรรมนี้ ที่ทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมานกันมากมาย เจ้ากรรมนายเวรก็คือคน สัตว์ หรือวิญญาณที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับเรามาตั้งแต่ในอดีต และเราเคยไปละเมิด ล่วงเกิน เบียดเบียนเขาไว้ หลายคนอาจจะเป็นพ่อ แม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน หรือเป็นคน เป็นสัตว์ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง หรือปัจจัยหนึ่ง ที่ทำเรากับเขาต้องมาเกี่ยวพันกัน ซึ่งเป็นวิบากกรรมอันเกิดจากการที่เราไปละเมิด ล่วงเกิน เบียดเบียนเขาไว้ ทำให้เขาอาฆาตพยาบาทเรา และมีความต้องการให้เราต้องชดใช้ ในสิ่งที่เราเคยละเมิด ล่วงเกินเบียดเบียนเขามา บางคนอาจจะเคยทำกรรมอะไรไว้ที่เล็กน้อย เบาบาง และคนที่ถูกกระทำนั้น เขาไม่ติดใจเอาความ หรือเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างนี้ถือว่าไม่เข้าข่ายและไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร เรื่องนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า เจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลให้เราทุกข์ทรมานในหลายเรื่องหลายวาระนั้น เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขายังอาฆาตพยาบาท และยังต้องการให้เราชดใช้ ส่วนเขาจะอโหสิกรรมให้เราเมื่อไหร่ เวลาไหน หรือไม่ให้อโหสิกรรมนั้น ขึ้นอยู่กับเขาทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวเรา กรรมในบางกรณีที่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ยังอาฆาตพยาบาทอยู่ ค่อนข้างจะรุนแรง เพราะเราอาจจะมีส่วนที่ทำให้เขาเกิดการพลัดพราก สูญเสียทรัพย์สิน ญาติพี่น้อง หรือมีส่วนทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วย ทนทุกข์ทรมาน หรือเสียชีวิต ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม เขาจะยังคอยติดตามจิตของเราไปทุกภพทุกชาติ แม้ว่าเราจะเกิดเป็นคนหรือสัตว์ หรือเป็นอะไรก็ตาม เขาตามเราเจอแน่นอน เพราะเขาตามเราที่จิต ไม่ใช่ที่รูปร่างหน้าตา แต่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่เขาจะเลิกรบกวนเราคือ ถ้าเราได้รับการชดใช้ที่เขาพอใจ หรือเขาให้อโหสิกรรมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิขออโหสิกรรม เพื่อแก้กรรม ลดกรรม ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หรืออะไรก็ตาม ถ้าเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เรา เราเองก็จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนั้น ไม่ต้องมาชดใช้กันอีก และมันยังคงมีเศษเวรเศษกรรม ซึ่งเป็นเหมือนดอกเบี้ยติดค้างอยู่ ที่เราจำเป็นต้องได้รับโดยไม่อาจหลีกหนีพ้นไปได้ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทรงฌานแก่กล้า ได้เมตตาเล่าเรื่องของเศษกรรมที่เหลืออยู่ให้ฟังว่า มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้หญิง มีตำแหน่งหน้าตาในวงสังคม ถ้าหากเรากล่าวนามก็จะเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ ท่านได้มาเยี่ยมครูบาอาจารย์ท่านนี้ ขณะที่นั่งคุยกันนั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นภาพนิมิต มันปรากฏออกมาแวบหนึ่ง เห็นเด็กชายยืนร้องเพลงอยู่ สักพักหนึ่ง เขาก็ขับรถออกมาเป็นเหมือนรถจิ๊บ เขาขับรถออกมากับเพื่อนคนหนึ่ง และรถยนต์ที่เขาขับก็พุ่งชนเสาไฟฟ้า เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ปรากฏว่ารถคว่ำ เด็กคนนั้นถูกนำส่งโรงพยาบาล ถูกพันแผลทั้งตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สภาพที่เห็นในนิมิตไม่น่าจะดี ครูบาอาจารย์ก็ถามคุณหญิงว่า มีลูกชายตามลักษณะที่ท่านครูบาอาจารย์นิมิตเห็นไหม คุณหญิงก็ตอบว่ามี อาจารย์ท่านนี้จึงเล่าในสิ่งที่เห็นให้ฟัง และได้มีการติดต่อสื่อสารว่า เจ้ากรรมนายเวรของลูกชายคุณหญิง ว่าเขาต้องการอะไร สิ่งใดที่จะต้องชดใช้ให้ เขาจนเขาพอใจและอโหสิกรรมให้ ซึ่งก็ได้คำตอบว่า ให้ไปถวายชุดบวช คือผ้าไตรจีวร อัฐบริขาร เป็นสังฆทาน มียา พร้อมทั้งผ้าป่าอีกกองหนึ่ง ไปถวายกับพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติดี เป็นเนื้อนาบุญที่ดี อานิสงส์ผลบุญจึงสูงส่งตามไปด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ลูกชายของคุณหญิงยังต้องได้รับเศษเวรกรรมอย่างแน่นอน หนีไม่พ้นไปได้ เพราะหลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน ลูกชายของคุณหญิงกับเพื่อนได้ออกมาจากที่ทำงาน แต่คราวนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาไม่ยอมขับรถเอง ให้เพื่อนขับแทน ปรากฏว่า รถคันที่ลูกชายคุณหญิงให้เพื่อนขับมา ชนเสาไฟฟ้า จนเสาไฟฟ้าขาดท่อน ทำให้รถคว่ำ ลูกชายคุณหญิงกับเพื่อน คลานออกมาจากในรถ สภาพที่ไม่เป็นอะไรมากเลย มีแต่เลือดตกยางออกเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังนั้น จะชี้ให้เห็นถึงบุญกุศลที่ทำไป สามารถผ่อนคลายวิบากกรรมจากหนักเป็นเบาได้ แต่เราก็ยังคงต้องได้รับเศษเวรกรรมนั้นอยู่ ถึงแม้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจ และอโหสิกรรมให้แล้วก็ตาม ขอขอบคุณบทความจากหนังสือเสบียงทิพย์